ไมค์หมดหนี้มหาโชค วันนี้พบกับแขกรับเชิญมหาโชค TikToker ตัวท็อประดับประเทศ นนท์อินทนนท์
เมียผมเป็นแฟนคลับเขา
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมเขาชอบดูคนพูดไปเรื่อยอะพี่
เขาก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันครับ
ส่วนใหญ่คนเขาจำชื่อหนูไม่ได้ ไม่อินทนนท์ก็อินทนินบ้างอินทผลัมบ้างอินโดนีเซียบ้างอินเดียบ้างมาทุกอินยกเว้นชื่ออินทนนท์แม่
และเมื่อนนท์อินทนนท์ตกหลุมรักเสียงร้องของไรอัลและบอมธีรพัฒน์
จะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอ
เพลงอะคนของเธอส่วนเธอคนของใจ
เหมือนบอกเขาบอกเราปะ
เขาไม่ได้มองเขามองเลยไปเลย
ไม่มันก็มองเลยแล้วก็เลี้ยวกลับมา
คนเรามันจะเอาให้ได้
ไม่จน
มันจะเอาให้ได้อะ
หัวใจพี่หล่น ที่สกลนคร
มานั่งดูอ่ะหนูรู้สึกว่าแบบ
เรานึกว่าเราเป็นสาวสกลคนนั้นเลย
ใช่คือ
เปลี่ยนไปเลยเป็นหัวใจหล่นที่อินทนนท์ดิ
ได้ไหม
หัวใจพี่หล่น ที่พี่อินทนนท์
เท่าไหร่ต้องการเท่าไหร่ ซื้อดื่มก็ได้มา
และการเปลี่ยนชะตาในการคว้าโชคของคนที่เป็นแชมป์
อันนี้สีทอง
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
คุณเปลี่ยนใบวินาทีสุดท้าย คุณรู้ตัวใช่ไหมไม่รู้นะจะได้แบงค์อะไรครับ
สมหวังทอง
แบงค์
สมหวังทอง
แบงค์สมหวังทอง
วันนี้แจ็คพอต100,000 บาทจะแตกหรือไม่ ซึ่งสมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถจะมอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริงช่วงหน้าห้ามพลาดครับ